โอ้ ทำอะไรเนี่ย ไอ้แต๊กเองถอดตู้ทำไมเนี่ย
ขับรถแรงตู้ปลิว
ปาด
มีรังนกแท้ด้วย
แค่พูดวันนั้น นิดเดียวเองดูอ่ะรื้อตู้ผมลงเลยเนี่ย ดูอ่ะ อันนี้ตู้สูตรไหนเนี่ยครับสิบหกแปดแปดขายไหมพี่ตุ้ยนี่
ไม่รู้แล้วใบละห้าร้อยพันหนึ่ง
ใบละห้าร้อยพันหนึ่ง โอ้ ใครจะเอาเนี่ย เอาไปทำอะไรได้เนี่ยร่างไก่เหรอสมอเมือน นี่ครับ อันนี้ของเก่าตู้เก่า ผูกหมดแล้วเห็นไหม ดานมัน เลยต้องเอาออกครับ นี่ครับ อันเก่าที่เราใช้ ปัจจุบันนะครับณตอนนั้นณตอนนั้นครับดู ผุแล้วครับผุ ไหนเสียงแหลมเก่ามัน ไหน อ๋อนี่นะที่เขาปาดออก
นั่นแหละ ทั้งหมดเลย
กี่ตัว เอ้า อันนี้ที่ที่เขาตัดออกไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไอ้พลมึงซื้อไหม
เอาแต่คนปากมันเป็นแบบไหน
ปากมันใหญ่
โอ้ เล่นนี่ล่ะ
นี่ต่างอย่างนั้นเลย
ฮะ
เท่านี้เลย
เท่านี้นะ นี่ใช่ไหมรุ่นก่อน
ครับลูกผสมเนาะ
กำ กี่ตัว สอง สี่ หกแปด สิบ สิบสองหายไปตัวหนึ่ง นี่ครับตัวเก่า ตัวเก่า นี่มาดูตัวใหม่ เต็กหันมาดูหน่อยดิดูปากหน่อยดิ เนี่ยครับมาเปรียบเทียบ ตัวเก่ากับตัวใหม่ครับนี่ตัวใหม่ เอาลองลองลองประกอบตัวใหม่กับตัวเก่าดูดิเต็ก เอามาวางดูก็ได้นะตัวนั้นนะ นี่อันนี้คือตัวเก่า เนี่ยดูเปรียบเทียบดูเอาเนี่ย นี่ครับ ดู ความแตกต่าง นะครับ ความแตกต่างครับตัวเก่าที่ใช้ ตอนสมัยพระเจ้าสามหำนะครับที่เขาใช้อยู่นะครับ
ที่มึงจะใส่เลยนะ
อันนี้ ตัวใหม่ครับ สิบสองตัว
เข้าทีมงานได้
สิบสองตัวนะครับ
ไอ้เข้าทีมงานได้
สิบสองตัวตัวนี้เราจะเอาใส่ข้างนอก สิบสองตัวนี่ครับนี่ แล้วก็ขาก็กำลังพ่นครับนู่น กำลังพ่นอยู่ นู่นครับ เต็กแห้งยัง
โต๊ะกินเหล้ามา
แห้งแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด
ลองลองลองเอามา เซิร์ฟเซิร์ฟดูดิมีกี่กี่โครง สามโครง โครงละกี่ โครงละตี ไม่มีอะไรครับที่นี่ไม่มีอะไรครับเด็กๆทำครับ ทีมงานผมไม่ค่อยดังหรอกครับแต่มิตรภาพเราไม่เคยพังครับ
อ๋อก็สีมันน้อยซื้อสีมาใหม่
เอานี้ทำไมไม่เชื่อมให้มันอยู่เห็น อ๋อ
อยู่แล้ว
นี่ใช่ไหม
แต้มทีหลัง
เราจะตั้งงี้เลยใช่ไหม
แม่นแล้ว
แขวนใช่ไหมนี่
ไม่แล้วเนี่ยมันแหว่งเนี่ย
ก็พี่ไม่ถามเขาดูเหรอเขาตัดออกอ่ะ
ตัดออก
อันนี้เราใส่ไงเต็กลองใส่ดูดิ
ไอ้ตุ้ยตัดออกเหรอ
ไอ้เต็ก อ้าวอ้าวอ้าว
เอาแล้วเอา
เอาแล้วเอาแล้ว ไม่ได้อ้าว้
ไม่ได
อ้าว
เป็นสูตร
อ้าว อ้าวอ้าวไอ้เต็ก
เหี้ยเข้าไง
อ้าว อ้าว
เฮ้ยต้อง
มันต้องใส่ปากเปล่าก่อน
ต้องถอดถอดแม่เหล็กออก
ตู้เอาปากเปล่าตรงนี้มาใส่ ตูนี่ใส่ทีหลัง
อ๋อตูดใส่ทีหลัง
เพราะต้องไม่เชื่อมันหนัก
นี่ครับ นี่ก็สองสี่ ตัวโครงหนึ่งสี่สี่ตัวนะครับ โครงหนึ่งสี่ตัว สุดจัดครับหมดไปแล้วสองหมื่นกว่าครับ ต้องคิดอะไรมากอยู่นี่ก็ซ่อมดอกซ่อมอะไร
ถูกยัง
ถูกนะครับนี่อันนี้ในราคา
เพลงตรงไหนอ่ะ
อืมแพงตรงไหนฮะ แพงแล้วผมเสียตังค์เนาะ เจ้าบ่ได้เสียเนาะ เอาลองเรียงดูเด็ดแท็ก ฟังเสียงดูนะครับ งู ฮะ จะต้องข่มขืนหน่อยครับ
ไม่เราเอาคลิปนั่นแหละ
สี่ดอกใช่ไหม
ใช่
ทำไมพี่ตุ๋ยไม่ใส่สามดอกอ่ะ
มัน
กินพื้นที่ไง
สั้นไปกินพื้นที่เยอะกว้าง
อ๋อ โอ้
สวยด้วย
อือหือ นั่นเข้าล็อก
จับไว้ได้
น็อตกี่ตัว น็อตก็ หกตัว อ้าว
เฮีย
อ้าว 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 งานงอก
งานงอกจะได้โถ
ใส่ตัวบนไปก่อน
ใส่ตัวบน แสดงว่าไอ้เต็กเชื่อมไม่สนิท
ยังไม่ได้เจียบางอันอ่ะติดลมที่หัว
นี่แหละ ไปลองใส่ดูก่อนเฉย
อืม
โอ้ นี่แค่สี่ดอกนะเนี่ย สี่สามสิบสอง เสียงก็จะซิบตึมซิบตึมนะครับจานเนยบอกมาอย่างนั้น นี่ครับ โปรเจกต์ใหม่ ตู้เสียงกลางตอนนี้ อยู่ประเทศกัมพูชาอยู่นะครับ อยู่ไหน อยู่พนมเปญอยู่ครับตอนนี้สั่งมาพนมเปญ
หลังจากเขมรเนี่ยกลับเชย
จากเขมรนี่ก็รื้อออกแล้วครับรื้อออกหมดแล้ว รื้อออกแล้ว ไม่ไหวแล้ว พักบ้างเหนื่อยมานานแล้ว ขายครับขายขาย สนใจก็โทรมาหาเบอร์ผมได้เลยครับ ขายขาย ขายครับตัวนี้ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วนะ แต่ตู้ตู้ใหม่ จะยาวกว่าเดิมใช่ไหมพี่ตุ๋ย จะยาวกว่าเดิมใช่ไหม ยาวกว่าเดิมประมาณนี้
ยาวไหนหมายถึงว่า
ความความยาวของมันอะความกว้างอะ ไม่ตูดจากจากหน้าไปหลังอะ
อ๋อห้าสิบสี่เซน
ห้าสิบสี่เซนเองอ่าก็จะก็จะสั้นกว่าเดิม
สั้น
สั้นกว่าเดิม แต่ว่าเราต้องถอยหลังเพราะว่าเราใส่แหลมข้างหน้าอีก
ก็ต้องถอยหลังไงก็ต้องถอยหลัง
ตู้ใหม่ไม่ได้ไม่ได้ทำหกใบนะ ไม่ได้ทำหกใบทำแค่สองใบ รอติดตามชมตอนต่อไป ของแบบนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะครับแมวสงวนลิขสิทธิ์ใช่ไหม ต้องรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับว่า จารย์ตุ๋ยแกจะทำยังไงให้ผมนะครับ ตู้มิดโลตัวนี้ก็จะเอาออก
มีคนหนึ่งเอา
มิดโลนี้น่าจะเอาไป เป็นกลางข้าง
เอาลงอ่ะ ไม่งั้นทางบ้านอยู่ไม่ได้เออ
งานตัวตัวเรา
หรือทำไปทำพับอยู่ข้างหลังไหม
ตรงไหนพับจากข้างหลังนี้นะ
เออนี่เอาตัวนี้ไปพับข้างหลังเอา ได้ไหม หรือว่าคิดดี
หรือ
ไม่ต้องเอาใส่แล้ว
ข้างหลังมันค่อยมีใครเต้นที่ไหน
เนี่ยเออไม่ต้องใส่หรอกแค่ไอ้สองตัวนั้นก็พอแรงแล้วละ
อืม พอแล้ว หรือเอาไอ้นี้ไปก็ได้ไปเป็น ไอ้นี่มันขาดยากอยู่เนี่ย
ใช่
มันเป็นปากแหลมแหลมคู่ไงเอาเนี่ยไปเป็นข้างดีกว่าเอาไอ้นั่นไปเป็นมอนิเตอร์ไป
อืม
พวกนั้นเป็นหัวจรวดมันทะลุหมดแล้วดอกอ่ะอันเก่าไงเอาตู้ดีๆมาเป็นมอนิเตอร์
ใช่ เดี๋ยวต้องให้พี่ตุ๋ยจัดเรียง จัดอะไรใหม่เพราะตัวนี้มันเป็นแหลมคู่แหลมคู่ก็คล้ายๆปากแหลมตัวนี้แหละเนี่ย
ลายเลไงมันส่งไกลกว่า
ลายเล เป็นลายเลเขาเรียกปากลายเล อันนี้ก็จะเป็นนักดนตรีวงเอ่อ
มิจฉาชีพ
วงอะไรนะ
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพครับ
มิจฉาชีพ เอ่อร้านอยู่ที่ไหนครับ
ผมเล่นทั่วไปเลยครับพี่
อ๋อเล่นทั่วไปนะครับแต่ตอนนี้สังกัดอยู่ที่สุรินทร์เนาะครับสุรินทร์ใครไปเที่ยวก็แถวแถวหน้ามอก็จะเจอ
มอปิดแล้ว
เอ้าหน้ามอปิดแล้วใช่ไหม
อืม
มหาลัยเซเรนครับผม
มหาลัยนะครับมหาลัยเซเรนใครเป็น เอฟ ซี นะครับก็เข้าไปทักทายกันได้ใช่ไหมเข้าไป
ครับผม
นั่งชมวิวกันได้ใช่ไหมชมบรรยากาศสาวๆนะครับ ก็มีนักดนตรีสาวๆมีเอ่อทั้งลูกทุ่งเพื่อชีวิต เอ่อวาไรตี้นะครับก็ไป ดูได้นะครับ นักร้องสาววงพี่เขาสุดยอดครับ เพราะว่าผมเคยเห็นแล้วอย่าพูดดังเดี๋ยวเมียได้ยินโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย รอชมคลิปต่อไปครับเงาะเงาะ